เอาเป็นไฮโซดีกว่า
เขามายืมจริงใช่ไหม
100,000 บาทครับผู้ชายใช่ใช่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คือไฮโซดีกว่าเอาเป็นไฮโซดีกว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลังๆเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเรื่องอะไรนะครับ
อืม
อืมครับ
แต่เขามายืมจริงใช่ไหม
100,000 บาทครับ
แต่เราไม่ให้
ก็ผมก็ได้โทรปรึกษาพี่ผู้ใหญ่หลายคนอยู่ว่าแบบเออพี่ผมถ้าเกิดมันมีกรณีเกิดขึ้นมาคืออย่างนี้ครับ เมื่อเดือน เขายืมผมมาประมาณเดือนหนึ่งละเขายืมผมมาประมาณเดือนหนึ่งละ ผมก็ไม่ได้อ่านเขาก็เลยส่งหาแม่ผมว่าทำไมอาร์ตไม่อ่านอาร์ตไม่อ่าน ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านไลน์เขาเลยซึ่งผมมาเห็นแล้วผมมาเห็นแล้วว่าเขายืมเงินแสนแต่ผมไม่อยากเข้าไปอ่านแล้วก็ปฏิเสธเขาพี่นึกออกไหม
เออเออ เข้าใจ
ผมไม่อยากปฏิเสธเออไม่อยากปฏิเสธก็เลยผมก็เลยไม่อ่าน
เออ
เขาก็ กลางคืนเขาส่งมาหาแม่ผมประมาณแบบตี 2ตี 3อะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยผมหนูผมเขาเรียกใช้ชื่อผมคุยกับพี่คนนึงซึ่งเขาก็บอกมาว่า อาร์ตตอนนี้อาร์ตมันยุ่งหรือไม่ก็รวยจนลืมคนอื่นไปแล้วผมก็เลยแบบฮะรวยจนลืมคนอื่นคืออะไรวะตอนนี้มีตัวละครมีพี่คนนี้กับพี่คนหนึ่งนึกออกป่ะครับ
อืมอืม เออ เออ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 
ผมก็เลยโทรไปหาพี่คนที่เขาพูดว่าพี่อ่ะพูดจริงหรือเปล่า
เออ
พี่อ่ะพูดจริงหรือเปล่าพี่ไม่ได้พูด พี่ไม่ได้พูดนู่นนี่นั่นโอเคผมมารู้ผมเข้าใจครับว่าพี่ไม่ได้พูดซึ่งพี่คนนี้เป็นผู้จัดการดาราดังเลยดังเลยดีกว่าดังเลยดังเลย้
โอ้ โอ
มันลำบากใจ มันรู้ว่ามันไปแล้วมันจะไม่ได้คืนอ่ะพี่เข้าใจปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอไฮโซเนี่ยนะ ผมไม่ได้อยู่วงการบันเทิงนะอาร์ต ถ้าอาร์ตพูดผมก็ต่อมเผือกอยากจะรู้ไฮโซเลยเหรอแล้วยืมอาร์ตพศุตม์เนี่ยนะ
ก็ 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 ก็ประมาณนั้น
เออ เดี๋ยวก่อนนะ
สำหรับผมเขาสำหรับผมเขามีทรัพย์สินเยอะแล้วกันสำหรับผมนะสำหรับผมเขามีทรัพย์สินเยอะแล้วกัน
อืม
ผมไม่ได้ทะเลาะกับพี่เขาแล้วแต่แบบผมก็เลยลำบากใจที่จะพูดอ่ะเออ
ไม่ครับ เข้าใจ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  แต่เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้เลยไปปรึกษากับคุณอ้ำ
ใช่เขาปรึกษาอยู่แล้วเขาปรึกษาทุกเรื่องอยู่แล้วครับ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบอ้ำก็เลยเอามาเขียนแล้วคนก็เข้าใจว่าเป็นอาร์ต
เขาปรึกษา ใช่เขาปรึกษาทุกเรื่องอยู่แล้วครับเขาปรึกษาทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครสามตัวใช่ป่ะครับตัวละครสามตัวจำได้ป่ะครับตัวละครสามตัวละพี่คนนี้อยู่ตรงกลางถูกป่ะครับ
อืม อ่ะใช่ จำได้จำได้
คนนี้เขาทะเลาะกันอยู่แล้วใช่ป่ะครับไอ้นี่ครับไอ้อ้ำเนี่ยครับก็โพสต์กัดคนนี้เรื่องที่คนนี้ไปคุยตลอดเลยครับเข้าใจไหมครับมันถึงชัดเจนว่าเขาปรึกษากันไงครับที่ผมรู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินน่ะแม่ผมเป็นคนขายประกันใช่ไหม
อ่า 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 ครับ
แม่ผมเป็นคนขายประกันประกันมันเวนคืนได้พี่นึกออกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ประกันมันเวนคืนได้ใช่ปะเขามาเวนคืน
เอาเงินกันมา
ประกันหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
เออ
เขามาเวนคืนประกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้
ผมถึงรู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินผมรู้แค่นี้ผมรู้แค่นี้แต่ถ้าทรัพย์สินเขาอ่ะ มีเป็นร้อยล้านมีเป็นร้อยจริงๆแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่พี่สาวเขาหรือตัวเขาหรืออะไรอันเนี้ยผมไม่รู้ต้องบอกงี้ก่อนพี่คนนี้นิสัยดีถ้าตัดเรื่องเงินออกคือพี่คนนี้เป็นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่งถ้าตัดเรื่องเงินออกนะครับ
เออ เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวคืนนี้
ถ้าตัดเรื่องเงินออกนะครับ
คนก็จะไปถามว่าไฮโซคือใครนักข่าวบันเทิงก็จะไปนั่ง
ใคร
ใช่
หากันละไฮโซคน
ถ้าเขาตัดเรื่องเงินแล้วตัดเรื่องที่ตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กนะครับออกไปนะเอาออกไปนะ
อ่า ก็คือคนที่ดี
พี่คนนี้เป็นพี่ ดีมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบ
อ๋อ
เป็นคนหัวอ่อนโดนหลอกง่ายเอางี้ดีกว่า
อืม
ผู้ชายใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ผู้ชายอะครับ
คุณ เออ
อ่าฮะ
แหมเราก็อยากรู้
นะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ